นี่ก็เป็นแป้งชั้นนอก แป้งชั้นนอกนะคะ ใส่แป้งชั้นใน ก็ห่อไป ให้มันเป็นกลมๆ เสร็จแล้วก็ มาครึ่ง ถ้าพักแป้งไว้สักสิบนาทีสิบห้านาทีเขาจะ คลึงง่ายนะคะ แต่นี่แหม่ม ไม่ได้พักเลย หิว โอเค คลึงให้เป็นแผ่นยาวๆก่อน แล้วก็ม้วน คลึงต่ออีกหนึ่งรอบ ถ้าทำแป้งแข็งนะคะ ลายเขาจะเยอะ ถ้าทำแป้งอ่อนลายไม่ค่อยมี โอเค ประมาณนี้ หนึ่งก้อน แล้วก็แบ่งสี่ ตัดครึ่งก่อน เห็นไหม เขาจะมีลายแบบนี้นะคะ ก็ ต้องใช้แป้งโปะหน้าด้วย ก็เวลาทำนี่หา ผ้าคลุมแป้งไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเขาจะแห้ง นะคะ แป้งโปะหน้าก็ทำแบบนี้ไป นะ กะหรี่ปั๊บเราเวลาทอดเขาจะได้ไม่แตกนะคะ ค่ะ ก็ คลึงออกไปให้เป็นแผ่น โอเค ประมาณนี้ ปึ๊บ นี่ เห็นไหมคะ เขาจะมีลายนะ ก็ตักไส้ไก่ใส่ ค่ะไส้ไก่ก็ผัดให้แห้งนะคะ ถ้าผัดให้แห้งเนี่ยเขาจะเก็บได้นาน ใส่ไปทำให้เป็นกลมๆ ก็แตะน้ำหน่อย นี่นะคะ ก็บีบ บีบไป ขอบๆเนี่ยค่ะให้แบนก่อน เสร็จปุ๊บแล้วก็จัดจัดทรงเขาให้เป็นรูปกระจับนะคะ นี่ เสร็จปุ๊บอ่ะเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็บีบไปเนี่ยค่ะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะบีบแล้วก็ทำอย่างนี้ นี่เห็นไหมไปเรื่อยๆนิ้วโป้งกับนิ้วกลางเนาะบีบอย่างนี้นะคะ นี่ ก็ตรงปลายนี่ก็พับไปด้านหลังนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วเราก็จะได้กะหรี่ปั๊บแบบนี้นะคะแล้วก็ เวลาตั้งนะคะก็ตั้งอย่างนี้นะคะลายเขาจะได้ไม่หายนะคะแบบนี้แล้วก็หาผ้าคลุมไว้นะคะ แบบนี้ค่ะ